เจริญพร เจริญสุขแก่ท่านพุทธบริษัทสานิกชนทั้งหลาย และแก่พี่น้องชาวบุญทั้งหลายในพระพุทธศาสนาอาตมาภาพพระอาจารย์รักศักดิ์อินโทภาโส ประธานสงฆ์วัดห้วยจิกหมู่ที่สามตำบลควนเกย อำเภอร่อนพิบูลย์จังหวัดนครศรีธรรมราชณ บัดนี้อาตมาภาพได้กำหนดอาการทำบุญสร้างบุญทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อเฉลิมฉลองเจดีย์ทรายและบุพพาจารย์ทั้งหลายพร้อมทั้งครบรอบห้าสิบปี ของอาตมาภาพในครั้งนี้จึงเจริญพรแก่พี่น้องแก่ชาวพุทธนักบุญทั้งหลายได้ร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้และเพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถที่กำลังดำเนินการไปแล้วประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ และขณะนี้ก็ได้ชะงักไว้เนื่องจากของการโควิดไปสองปีตอนนี้ก็ได้ดำเนินการต่อ เพราะฉะนั้นจึงขอบอกบุญกับพี่น้องประชาชนทั้งหลายร่วมกันพัฒนา อาสร้างวัดในครั้งนี้ซึ่งเป็น วัดร้างเก่าๆแก่ๆเดิมๆมานานแล้วได้มาบูรณะใหม่เมื่อพอศสองพันห้าร้อยหกสิบสองจนถึงปัจจุบันนะครับและก็ได้สร้างพระประธานไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้ววางเขตสร้างอุโบสถวางรากฐานไว้เรียบร้อยขณะนี้ก็ดำเนินการต่อขอบอกบุญไปยังแก่พี่น้องทั้งหลายทั่วประเทศหรือทั่วจังหวัดทั่วภาคใต้ก็แล้วแต่ นะครับถ้าหากท่านมาร่วมบุญร่วมกุศลไม่ได้ในครั้งนี้ก็สามารถร่วมบริจาคตามกำลังศรัทธาในหมายเลขบัญชี แปดศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สามห้า สี่สามสาม ธนาคารกรุงไทยพระอาจารย์รักศักดิ์อินโทปาโสเจ้าของบัญชีเนื่องจากไม่ได้ลงบัญชีวัดก็เพราะว่ากำลังสร้างยกขึ้นให้เป็นวัดอย่างถูกต้อง ตามระเบียบของสำนักพุทธศาสนา ขอให้พี่น้องทั้งหลายได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันตามกำลัง หรือจะเป็นเจ้าภาพร่วมกองเจดีย์ทรายกองละเก้าสิบเก้าบาท ก็ได้นะครับตามหมายเลขบัญชีดังกล่าวที่กล่าวแล้วว่า แปดศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สามห้า สี่สามสาม ธนาคารกรุงไทยโดยพระอาจารย์รักศักดิ์อินโทปาโส หรือว่าบัวแก้วนะครับก็ขอให้พี่น้องทุกคนได้ร่วมบุญร่วมกุศลและขออวยพรอวยชัยให้พี่น้องทุกคนจงมีความสุขมีความเจริญมีความก้าวหน้างอกงามไพบูลย์ของพระพุทธศาสนาร่วมกัน ช่วยจรรโลงพระพุทธศาสนาให้อยู่คู่แผ่นดินและคู่ชาติคู่โลกนี้ไปได้ตามกาลนานขออ้างอิงเอาบุญกุศลนี้เป็นพลวะปัจจัยตามส่งแก่ท่านให้พบจตุพรพิชัยทั้งสี่ประการด้วยความอายุวันนะสุขะแห่งความพละธนาสารโภคทรัพย์มั่งมีสีสุขทุกคนทุกท่านนี่เทินเจริญพร
สาธุ